บนโลกใบนี้เรามีสองเรื่องราวคู่ขนานกันไปเสมอค่ะ เรื่องราวแรกคือเรื่องราวของคนที่เดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จ หรือเรื่องราวของคนสำเร็จ และเรื่องราวที่สองคือเรื่องราวของคนที่เดินทางแล้วไม่ถึงเส้นทางของความสำเร็จสักที เราจะเรียกว่าล้มเหลวบางครั้งเขาก็ไม่ยอมรับ เราจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้ หลายคนก็คิดว่าฉันไม่ได้ทำเต็มที่หรอก ถ้าฉันทำเต็มที่ฉันก็มีโอกาสสำเร็จค่ะ แต่วันนี้ถ้าเราอยากข้ามทุกอุปสรรคของความสำเร็จ ไปให้ได้ เราต้องเรียนรู้ก่อนค่ะว่า อย่างน้อยๆแล้ว คุณจะต้องก้าวข้ามอุปสรรคอะไรบ้าง เพื่อเดินสู่เส้นทางของความสำเร็จค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าเบื้องหลังของความสำเร็จนั่นเองค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ ถ้าวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จ คนที่เขียนประวัติศาสตร์คือตัวคุณเองนะคะ เบื้องหลังของความสำเร็จของคุณคือประวัติศาสตร์ของตัวคุณเอง คนที่สำเร็จเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์เขียนประวัติศาสตร์นั้นค่ะ วันนี้มาดูกันค่ะว่าถ้าจะเดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จ อุปสรรคที่คุณต้องก้าวผ่านไปให้ได้ หรือข้ามไปให้ได้ ข้อแรก เลิกคิดลบกับตัวเองเสียทีค่ะ หลายครั้งค่ะที่เราคิดลบกับตัวเองเสมอ คอยสะกดจิตตัวเองในด้านลบเสมอ เช่น ฉันไม่เก่ง ฉันไม่มีความสามารถ ฉันทำไม่ได้ ฉันคงทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันคงเป็นคนประสบความสำเร็จไม่ได้ เลิกคิดลบกับตัวเองก่อนค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณคิดลบกับตัวเอง คุณไม่มีทางก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ค่ะ เพราะแค่ตัวคุณเองมองกลับมาที่ตัวเอง คุณยังไม่เชื่อมั่นว่าคุณจะสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นอุปสรรคข้อแรกของความสำเร็จ คือการคิดถึงตัวเองในแง่ลบ มองตัวเองในแง่ลบ เริ่มต้นวันนี้ค่ะ เริ่มต้นมองตัวเองในแง่บวก สะกดตัวเองในแง่บวกว่า ฉันเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้ ฉันเป็นคนที่สำเร็จได้ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันพร้อมจะพัฒนาทักษะที่เดินสู่เส้นทางของความสำเร็จทุกเมื่อ ข้อแรกนะคะ ถ้าคุณผ่านข้อนี้ไปได้ ข้อที่สองก็จะไม่ยากกับคุณค่ะ อุปสรรคข้อที่สองของคนสำเร็จคือ กลัวการเริ่มต้นใหม่ หลายคนมองทุกโอกาสเป็นปัญหาไปหมด มองทุกโอกาสเป็นความเสี่ยงไปหมด มองทุกโอกาสที่คนหยิบยื่นให้ว่าไม่ใช่โอกาสของฉัน ฉันไม่กล้ารับโอกาสนั้นเพราะกลัวมันเสี่ยงเกินไป ฉันไม่กล้ารับโอกาสนั้นเพราะมันน่าจะเจอปัญหามากมายที่ฉันน่าจะแก้ไขไม่ได้ คนที่ประสบความสำเร็จต้องไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ค่ะ มันหมายถึงอะไรอีก มันหมายถึงขณะที่คุณกำลังเดินทาง คุณอาจจะลองผิดลองถูก คุณอาจจะทำสิ่งนี้แล้วมันล้มเหลว มันล้มเหลวไม่เป็นท่า มันไม่ใช่เส้นทางสู่ความสำเร็จเลย บางคนแค่ล้มเหลวครั้งแรกก็กลัวซะแล้วค่ะ กลัวเสียหาย กลัวเสียเกียรติ กลัวเสียศักดิ์ศรี กลัวอายเพื่อน กลัวอายผู้คน คือกลัวการเริ่มต้นใหม่ แต่คนที่ประสบความสำเร็จเขาผ่านเส้นทางนี้แบบง่ายดาย เพราะเขาถือว่าทุกครั้งของการล้มเหลว ทุกครั้งที่คุณเจออุปสรรค แล้วคุณสามารถเดินผ่านความล้มเหลวไปได้ แสดงว่าคุณเข้าใกล้ความสำเร็จตลอดเวลาค่ะ ทุกความล้มเหลว ทุกปัญหาและอุปสรรคที่คุณก้าวผ่านไปได้ มันคือประสบการณ์ของความสำเร็จ ขอให้คุณมองเป็นประสบการณ์ของความสำเร็จค่ะ ไม่ต้องกลัวการเริ่มต้นใหม่นะคะ คว้าโอกาสไว้ ถ้ามันมีโอกาส พิจารณาให้ถี่ถ้วน แล้วลงมือทำค่ะ เรื่องที่สามนะคะ ที่คนประสบความสำเร็จมักพลาดข้อนี้ คิดว่าฉันเก่ง คิดว่าฉันทำได้ คิดว่าฉันฉลาดกว่าคนอื่น แล้วไม่ยอมเรียนรู้หรือพัฒนาทักษะใหม่ๆ ไม่กล้าที่จะเรียนรู้และเริ่มต้นฝึกฝนตั้งแต่นับหนึ่ง สอง สาม สี่ คิดว่าฉันอยู่บนหอคอย ฉันเก่ง ฉันมองอะไรขาด แล้วฉันก็ไม่กล้าที่จะฝึกทักษะใหม่ๆ ไม่ยอมเริ่มต้นฝึกทักษะใหม่ เพื่อไปสู่เส้นทางของความสำเร็จ นี่คืออุปสรรคอย่างใหญ่หลวง ของคนที่ติดอีโก้ ของคนที่คิดว่าตัวเองเก่ง ของคนที่คิดว่าตัวเองฉลาด แต่บางครั้งเก่งฉลาด ไม่ได้หมายถึงว่าในทุกๆเรื่องคุณจะไม่ต้องเรียนรู้อะไร ไม่ต้องฝึกทักษะอะไรนะคะ ทุกอย่างต้องผ่านการฝึกทักษะและเรียนรู้เสมอค่ะ ข้อที่ห้าที่เป็นอุปสรรคใหญ่หลวงเช่นเดียวกัน เรียนรู้ทุกอย่างค่ะ ฝึกอบรมทุกที่ แต่ไม่ยอมลงมือทำสักที หลายคนอ้างว่าฉันเรียนรู้ยังไม่เก่ง ฉันยังเก่งไม่มากพอ ฉันยังไม่จบหลักสูตร ก็เฝ้าแต่อินเทค คือเรียนรู้ เรียนรู้ เรียนรู้ คุณต้องจำไว้ว่า ความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำ ไม่ใช่การเรียนรู้อย่างหนักค่ะ ต่อให้คุณอ่านหนังสือเป็นร้อยเล่มเกี่ยวกับการปรุงอาหาร แต่ถ้าคุณไม่ลองซื้ออุปกรณ์ แล้วมาลองลงมือทำ คุณก็ไม่มีวันรู้หรอกว่ารสชาติอาหารที่คุณทำมันคือแบบไหนค่ะ เพราะฉะนั้นคนสำเร็จเกิดจากการลงมือทำนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเดียวกันว่า ความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริงค่ะ คุณไม่ต้องรอเรียนรู้จนสมบูรณ์แบบแล้วถึงจะเริ่มต้นลงมือทำ แต่จะดีกว่ามากๆ ถ้าวันนี้คุณเรียนรู้เล็กน้อย แล้วเอาลงมาปฏิบัติ แล้วก็กลับไปเรียนรู้ใหม่ เพื่อต่อยอดการปฏิบัติขั้นต้นของคุณค่ะ เรียนรู้ลงมือทำแล้วก็ feedback กับตัวเองว่า สิ่งที่ฉันเรียนรู้มาและเอาไปลงมือทำมันเกิดผลดี มันมีข้อด้อย มันมีสิ่งที่ต้องพัฒนา แล้วก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ แล้วลงมือทำค่ะ คำนี้เขาเรียกว่า intake แล้วก็ output เลย intake output แล้วก็ feedback สิ่งที่ทำไปค่ะ อย่ามัวแต่ intake หรือเรียนรู้อย่างเดียวนะคะ ต่อให้คุณเรียนสำเร็จขนาดไหน ถ้าคุณไม่เอาลงมือทำไม่มีวันสำเร็จค่ะ มันก็จะเป็นอุปสรรคของความสำเร็จอยู่ดี แล้วเรื่องสุดท้ายนะคะ หลายคนก็พลาดข้อนี้ค่ะ รอคอยความสำเร็จไม่ได้ เรียนรู้ลงมือทำแต่ทำได้แค่ครั้งสองครั้ง แล้วรู้สึกว่ามันไม่สำเร็จสักที ฉันไม่น่าจะมาเสียเวลากับเรื่องนี้ ฉันไม่น่ามามัวฝึกทักษะเรื่องง่ายๆแบบนี้ แล้วฉันมองไม่เห็นความสำเร็จ ยืนระยะไม่นานพอบางครั้งความสำเร็จยังมาไม่ถึงค่ะ ทุกความพยายามไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จแน่ๆ ทุกความพยายามไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จแน่ๆ แต่บางครั้งความสำเร็จนั้นอาจจะมาถึงเร็ว บางงานบางกิจกรรมความสำเร็จอาจจะมาถึงช้า คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ยืนระยะให้นานพอ แล้วรอคอยความสำเร็จให้ได้ค่ะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ถามตัวเองชัดๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าวันนี้คุณสามารถก้าวข้ามทุกอุปสรรคของความสำเร็จได้หรือไม่ ถ้าปีนี้คุณยังไม่ได้ แล้วปีหน้าล่ะ ปีหน้าที่กำลังจะมาถึง คุณวางแผนเป้าหมายอะไรที่อยากสำเร็จ ลองทบทวนดูนะคะว่า ห้า ข้อนี้คุณจะสามารถผ่านมันไปได้ไหม ถ้าคุณผ่านไปได้ ความสำเร็จย่อมที่จะเป็นของคุณค่ะ จะสิ้นปีแล้ว ใครยังไม่ได้ประเมินผลงานตัวเองในรอบปีที่ผ่านมาก็เริ่มได้แล้วนะคะ แล้ววางแผนสำหรับปีใหม่กันค่ะ อยากจะให้ทุกคนมีปีใหม่ที่โชคดี มีความสุข มีความสำเร็จ และได้เหมือนที่ตัวเองตั้งใจไว้ทุกประการนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนค่ะ คลับคนคิดบวกยามเช้าวันนี้ จากพี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ สวัสดีค่ะ